ฉันอยากให้ถาม ถามหัวใจ ให้เธอลองพูดคุยความรู้สึก เขาที่อยู่ข้างในนั้น เขาที่อยู่ในส่วนลึก เขายังคอยเธอกลับมาได้พูดคุย ให้กลับมารักในตัวเอง ให้กลับมาเชื่อในตัวเอง ทำได้ไหมมันไม่มากเกินไป ส่งต่อความรักในตัวเอง ส่งออกไปให้ใครต่อใคร ส่งออกไป โดยไม่หวังจะได้คืน ให้กลับมารักในตัวเอง ให้กลับมาเชื่อในตัวเอง ทำได้ไหมมันไม่มากเกินไป ส่งต่อความรักในตัวเอง ส่งออกไปให้ใครต่อใคร ส่งออกไป โดยไม่หวังจะได้คืน กลับมา